หลับไม่ลุกมาหลายคนแล้ว
ให้รูปงามโกจนเปล่งนะประกายเหมือนกับนางสาวไทย ดอกนาคุณรสรินเนยมาปรากฏ ทรัพย์สินทั้งมากเอ่ยทั้งไม้ก็ขอให้ได้ ดอกเนอทั้งหมดพอบุญเก่าเข้าประกบให้ได้ครบทุกประการนะ ให้ละเจ็บละไข้ ให้ละเจ็บละไข้ละไอละขาก ยศถาบรรดาศักดิ์ให้ไหลให้เลื่อนเดือนละขั้น เลื่อนเดือนละขั้น เลี้ยงหมูพันธุ์ให้ได้ราคา อย่าให้มีเวลาบา เวลาเคอะ ปวดหลังปวดเอวแน่นหน้าอก ปู่ชีวกบีบให้ด้วย เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นได้ก็หายได้ มีแต่ที่คุณที่โนก้มกราบย่าโม ที่ไหนสมองมืดมัวปวดหัวเวียนหน้าให้ว่า